สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะอยู่พี่น้องฟังลาวและฟังไทยและต่างประเทศเด้อเนาะยินดีต้อนรับกับสู่ช่องสวยเฟิร์นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะติดกันก็ได้เอาน้ำนะเบิดก่อนนะเฮาจังเอามาใส่ นี่กะสิมาเตรียม หม้อแหกแต่กระโบะเนาะเก็บนี่กัน นี่อุปกรณ์ก็เฮาก็ได้ เตรียมสิมาล้างถ้วยล้างบวงใบงานผูกแขน ออกไปหรือว่าน้องเจนนี่รับขวัญน้องเจนนี่เนาะเพิ่นต้องไปเบิ่งเฉพาะเพิ่นเก็บอะไรอย่างนี้เนาะ
แพนเค้กได้หนึ่ง
มันก็มินเน่ายังเฮ้ย ประตูเราเห็นยังสียังเน่า
มันเน่าตามธรรมชาตินะ
เห็นบ่ เบิ่งมันเปื้อนมันบ่เปื้อนกะบ่ต้องล้างบ่
เอ้าเฮาล้างไว้แล้วเนาะ
นี่ เบิ่งตัวใดมันเปื้อนโดยมีขี้ฝุ่น มาเบิ่งเฮ้ย
นอนเหลวบ่
พวกกินกินดิ่งอยู่บ่เฮ้ย
แล้วก็ตกออกมาเลยเฮ้ย
อืมจ้าบ่มีเวียกมีงานอย่างงานเฮ็ดช่างเอาขี้ดินมาใส่กระโดดดิอันนี้เนาะ
อืม
ถ้าช่างเป็นเลยอันนี้
เดินครัวกับสีหกแน่สบายดีจ้า
เฮ้ยน้ำน้ำมันสาดดอก
สบายดี
เนี่ยผลผลหัวจ้าจ้ะ
น้องมีน้ำบ่
เก็บถ้วยเก็บบวงก่อนเนาะมาล้าง มือวันประหัสจะได้ผูกแขนน้องเจนนี่เห็นไหมพี่น้อง ไปกองโฟมเฮาอยู่บ่ใส่ข้าวล้างอยู่บ่เอาหนึ่งเนาะ
อืม อืม
ชินมาคนนี่ครับ นี่ก็ให้ไอซินเพิ่นมาล้างซอย
แต่ก่อนชามีคนหลายอย่าเพื่อนนั่งกันเด้อ
บ่ได้หลายเฮ้ยข่อยเป็นมือกล้องกันซื่อเลยเฮ้ย
งั้นรักไม่คิดตังมาให้
บ่แล้วเฮ้ยข่อยสิจับบนไปเลยเฮ้ย
เฮ็ดหยังกิน
เพิ่นว่าลาบเอ่อลาบหมูกับแกงไก่
อืมจะได้เอาเอาซื้อ
เลือกเอาถ้วยหน่อยเห็นไหม
ใส่ลาบดิ
เลือกเอาจานก็ได้
นี่เด้เอาไปแล้วไปแล้ว
เอาละจมเอามากระตุกส่งไปนะ มา
ลาบหยังลาบหมู
ลาบหมูว่าแกงไก่อะมันจักสิเอาหยังให้หมูกินมันชื่อหยัง
แกงไก่
โอ้ชื่อหยังกระเพงแน่เนาะ เดี๋ยว ตกเลย
พอดีแล้วนี่ เพราะว่าจานเขาล่างตอนนั้นแล้ว
แม่น
แต่ว่ามัน
สบายดีอาชิน
ยังบ่ได้เก็บหมดน้ำจานเฮา
ใช่ละ ชินสบายดีไหม
ตากระตาค่ะเสียลาย
โอ้ยเกี่ยวไม่ได้
บรินักแล้วเอาไปล้าง
นักยังกิน
ได้บ่
บ่ต้องเลย
บ่รถเอาดิ
เนาะจะไปเฮ้ย
พอน้องบิวก็สิไปไทยมันไปรมบ่ บ่รู้ใจต้องเหี่ยว
ต้มหน่อไม้
ออกก่อน
เก่งนะ
ไม่ตู้ ตู้แล้วว่าไผแกงกับแกงอยากหมอกก็หมอกเหรอไปได้บ่
ล้างน้ำก่อนมันเละแล้ว
เอาไปตั้งใช่
ได้ปะ
ย่างบ่ได้สิโอ้ย
เออคนนั้นมันนั่นไง
บอลฝนตกแบบ
อืม โอ้ทางบ่อเตียงก็กำลังสิ
กินไปล่างใช้เผลอล่าง
ไปไทยให้พี่น้องเนาะไปมุกอีกเด้อ คนงานล้างถ้วยแต่เก่าป้าคนสวยป้าคนสวยแล้วบ่ว่างเนาะเดี๋ยวนี้ค่ะแล้วมีร้านน้อยนี่
ไปเด้อ
มามาเฮ้ยไป ปล่อยอารมณ์นั่นปล่อยออกว่า
หวยว่า
เอาปล่อยอารมณ์
ในตู้แล้วต้มน้ำใหม่ก็จนเข้มจนคม
เป็นอะไร ใส่เกลืออะไร
อืม มันเข้มเข้าไปในตอนมันเลย
โอ้ยอันซ่านี่เหรอฮะเตะเกลือป่ะ
ไอเช่นั่นก็
ตาบ้านไง
อันนี้ใส่เงินหามึงดูเทเทรวมๆกันไปล่างรวมกันแล้วเขาจะคัดเอา
บ่พอป่ะนี่เฮ้ย
คัดว่า มันมีแต่บ่วงยาวเลย
ใช่ใช่เลยแล้ว อืมน้ำหนึ่งก็คือเอาเทร่วมแล้วก็
เทร่วมยังนี่ก็ไว้ใช่เสร็จแล้ว
อืม
ยันว่าอย่าแบบมันยาวเฮ้ย
อันนี้พอแล้ว อืมยาเลยชดก็ชดเบียกชดก็ยาเฮ้ย
เรียกไป
ยันบ่เฮ้ย
จ่อแม่นเฮาชด
บอกมันมวนเลยเฮ้ย
ชื่อพวงยางเอาเฮ้ย
ไปจ้ะเฮ้ย ไปพัฒนามาถวยเฮานะ
เอาเอาไปเลยน้อง
ไปแล้วบ่
อืม
ไปสีหามถ้วยนี่
ถ้วยใหญ่ถ้วยใหญ่มีบ่เฮ้ย
ฟังไว้ เหลือยังอึดอยากนะ
ไป
เนี่ย ดูเบลอดิ
ให้หัดตัวห้าชื่อมาแล้วนะ
อยู่พื้นเด้เอาไหม
พูดเออไปเร็วล่างตัวเองกับเช้าออกมายัง
เอา ล่างหรือบ่สายังอีกชวนหนึ่งหรือว่าเฮาทันได้ล่างนะ
อย่ามันไว้หันเรา
ก็ล่างถ้วยขี้ข้านเฮ้ย
จะเบิ่งแน่ตัวหัวล่างไว้คักมาคักเช้าออกไปเพื่อยังนี่นะ
ความลาดคุณแทนกันอันเอาตักได้เปล่า
ลาดกี่พุ่นเอา
ถ้วยใหญ่เห็นได้
เอออันละ
มาให้มา
เอาไว้สไลด์เอาสไลด์ก็ โอ้ไม่น้องกัดกัน ไม่ยังหรอกมาหาเจอมาเจอกันนะมาหากันแต่ละมื้อนะ กัดกัน เป็นพวกเอาไหมเดี๋ยวเอากองพบที่เรามั่งมั่งกองพบเนี่ย เอาตัวเอาตัวกลางนี่ มึงดู ย่อออกมาก่อน หมอเก็บของ เออตัวสีขาวนั่นก็ได้ อืมน้ำมันล่างเอา ไม่พามันตัวใดมันตัวนี้แหละ อืม มันดูเออแม่นด้วย อืมแต่น้ำเปียก หมออะไรจะหมออะไรเฮ้ย
หมออะไรคะ นี่ค่ะหมอไก่ไก่
หมอหนึ่งหนึ่ง
หอดมือมันกับพัดชั่วบาทเดียวค่ะ
หนึ่งข่าวได้เฮ้ย
เขาอีเนาะ
อืม
หมอใหญ่กันข่อยบ่
บ้านมีอยู่หน่วยกลางแล้วพื้นมันนะฮะเอาหมอใหญ่ได้บ่หนึ่งเขาอะหมอเดียวจบเลย
จักแล้วแล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่ก็ไม่
แล้วแต่นะคะ
เรื่องให้สิ้นมึงชิบะยาตัวนี้ออกเลยฮะ บ่มีไผมาซอยเนาะให้พี่น้องแต่ซอยกันเองแหละบ่ได้หลายบ่รวมบ่ได้หลายแล้ว แต่สีหกนี่เด้อเนาะขอโทษขออภัยหลายๆว่าลุงเลย เบิ่งเบิ่งรูปเอากระทะเอากระทะออกก่อนแล้วก็มีหมออยู่กลางเบิ่งดูหมออยู่กลาง มีป่ะเออเอาหน่วยนั้นออกมา โอ้ยบ่ต้องล่างก็ได้ยังงามอยู่นี่ เม็ดมะพร้าวเนาะยังดู อืมพอดีโจมมาเลยค่ะ ล้างผ้า มืดผ้ามืดพล ตกแค่ตกวาวตกดิน พายุเขาเนาะ โอ้ยันตะรงยันเมินนั่นไง
นี่หมอหนึ่งเข่าเฮ้ย
ยังหมอแกงมันนี่
อันนี้หมอหนึ่งเข่าบ่
อืม คักแน่บ่เฮ้ยเดี๋ยวนี้โอ้ยตีมาคักแน่บ่เฮ้ย
หนึ่งเข่าใส่นี่บ่
แม่งเลยค่ะ
ร้อนแล้วก็ เอาอย่างขวดเนาะ
หัวหน่อยเอาบ่
แล้วแต่เดี๋ยวเฮ้ยช่างเฮ็ดอะไรก็จัดไปเฮ้ยล้างขวดน้อยก็ได้แล้วหนึ่งล้างขวดเอา หนึ่งก็หน่อย แล้วก็จะเฮ็ดงานต่อ
เดี๋ยวมาล่างล่างไว้ยันว่า
มีผ้าขวัญบ่เฮ้ย มีบ่ผ้าขวัญนะ
เพื่อ
หมอแกงไก่
อืม
เหม็นเด้
เมีย
มาหอย
หมออยู่ไผอยู่ข้าวต้องต้องเลย
ตายเด้
น้ำมันก็หยาดตลอดเนาะกินเอาน้ำมา อืม
เดินเบิ่งบ้าสิ
<laughs>
ไปมา
มือซะสิ
เอามาแม่กระตกนะ
อืมหนาวแล้วจ้าหมีอ้วน
เอากันนะ
กะน้องว่าอยู่
เอ๊ะตัวมันเน่า
อืม
ไม่ใช่เที่ยว
อืมตายบอมตายถึกแดดเลย
เออมันแดดมันห้อนแดดแต่คือดำแค่ตัวไม้ตัวนี้ตัวนี้บอกมันก็แตกแท้
เฮ้ย เฮ้ย
นี่
แตกไปค่ะ
นี่ค่ะมันอ้ายเชียว
มันน่าเชื่อไม่ได้เตะ
<laughs>
ไม้ตัวนี้ก็มีบ่ แต่ก็เห็นบักลานนี่
ได้อยู่แต่ว่ามันใหญ่โพด เป็นยังไงเอานั่นติดเอา เอายังสกัดมาติดเอาเลยเฮ้ย บัดแดดกระเดดได้บัดนี่ ฮะ เอาโอ้ยเนาะ อุ้ยฮะ สร้างว่าอะไรเจ้าอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อ้วน ห่วงพริกได้จ้าเด้อ เออ เอองามๆดีกว่าเออก็ได้ เอ
เออคุณเงินจ๋า
อ บ่งามบ่ไหม
เออก่อนจะปวดนอน
สบายไม่ได้เลยค่ะเลย
ข้าไปใช้ขวบพริกอะ แรงขวบขวบ
เออมาละซอยค่ะ
มาแล้วนะพ่อเมื่อ
มาแล้ว
พ่ออย่างเมื่อได้ให้เจ้านะ
ข้าเมื่อข่อยก็เมื่อ
อ่า
มื้ออื่นข่อยก็ยังอยู่ มาชิน แต่ชินช่วยก็ได้อยู่ ช่วยแล้วก็เมื่อนะชิน
มีแต่คนรบ
ไอ้สิลบมึงสิลบ
เป็นให้ไหนว่าเห็นมาขากล้องเข้าหน่อยกะ
เฮ้ยล่างให้เฮ้ย เร็วเลย ล่างเฮ้ย เอาลงนะสไลด์นะ
ปุ๊บอะไรนี่กี่ฮะคือแซ่ไปพุ่น
อย่าเบาไม่ตู้แช่
<laughs> แม่อ้วน
อย่าเบาไม่ได้ข่อยไม่ข่อยแช่ได้
ไปตู้จ้ะบ่คอยไปแซ่อยู่อ่างนั่นได้เจ้าไฟเจอมามีตู้นี่
เลือกแช่เห็นแบบ
เอ้ยอันขาวๆนั่นบอกว่าเฮ้ยนะ
อันขาวๆนี่
อือ
โอ้ยแนวมันฮะนี่ออกที่กันเด็กใส่กับเขา
อืม
เนี่ยค่ะ
เด็ก เห็นว่างสาว
อ๋อ
ก็คมคือบืดบ่อยาก
บอกมันบ่แซ่บเว้ย
ดูอยากไม่ใส่ดี ไปไปเบิ่งให้ก่อนเนาะ
ตักแล้ว เนาะ อันเอา
มาพี่เอา
เอาเอาก็เอาตัวนี้มา
เอาเอาลูกกระชามนะ
เอาตัวน้อยเอาออกมา
เทถ้วยที่นี่บัดที่นี่
อืม
แต่กระยาดอกไม่ค่ะ
เปิดน้ำใส่ยัง
โอ้อาชายผู้หนึ่งมา
โอ้ยวะมาล่าง
งานเดี๋ยว
มาล่างกระโตก
มาล่างก็เทลงไปนี่ก็ได้
โอ้ยอันนั้นโมแต่อยากเทอย่าเผาเทตัวนั้นน่ะ
เทเทกันแล้วเป็น
เห็นบ่ จานมันบ่ได้เปื้อน เขาหากระล่าง
จ้าบัดเปื้อนบัดเปื้อนบ่เฮ้ยนี่เอ้ย
บ่เปื้อนการล่างน้ำหลังถ้วยมันคนละแบบ
มันเปื้อนบ่เฮ้ยนี่
โอ้ยกระล่างน้ำหลังตัวมีไปเทผสมกัน มันคนละตะกร้านั่นคุณนาย
ตีให้
โอ้ยตัวอีแตกมื้อนี่แหละ
เอาไปดึงสายยางมา
ไปเอาชายมา
เฮ้ยไป
เออ
ดึงมาจะเปิดนี่
เปิดมาแล้ว
เออแล้วก็ดึงมา
โอ้ยสิถ่าย
บ่ ตัวอีแตกมื้อนี่แหละ ตัวแตกเพราะว่าคนเป็นอะไรสิแตก
โอ้
งานห่านเห็นนะบอก
โอ้
งานธรรมชาตินี่
หลองง่ายแค่นี้เลย
เอาพอได้ไหมครับ
ใช่
ต่อรถชิ้นถูกนะ
ไม่เลย
เออนี่ก็มีอยู่นึงนี่นี่
หมดมันนะว่า กิน มันขอบ
โอ้คันเอาพลอยได้กันถูกก็ออกกันนี่อยู่
บ่ขอบมันนี่แหละมันมันขอบนี่ได้
เอามาเลย โอ้ป้าจำยังกลุ่มนั่นเอ้ยฉีดน้ำที่ไหนเนี่ย โอ้ ยังน่ะ ไม่อ้วนชนะงานเฮ็ดไม่อ้วนค่ะงานล่างไม่อ้วนบ่ปานใด งานเฮ็ดแต่เฮ็ด
อ๋อ โลกเป็น โลกคำได้นี่เนาะ หมดมันว่าสิน
อืม
อันนั้นจะแบบมันออกจากรูมัน
น้อยน้ำกิน
เอาแล้วนะ
กระโตกนะ
เอานั่งก้นมันก่อน
ว่ามันถูแหละ
ยัง
เมื่อจะชินกับเมื่อมาไปนอนงานปะ กูหนานั่งอ้าขาบังอยู่โอ้ยจะมากระแตนตอดนั่น แน่บ้างกูเชื่อ
ว่านี่แตนก่อนแล้วเงินอย่างแล้ว
แน่กูเชื่ออยู่หันเดียว
แต่ลายอะ
คอยไปเสียบน้ำล่างอันนี้แล้วคอยไปเสียบพุ่นแตนตอดคอย ต้องมึงแน่อันว่าเป็นอันนี้มันจักฟันไพ่นั่น
กูพบแล้วดิ
เออ จะหน่อยแตนตอดยามมันโต่งโต่งมันมาหงานแน่นะ
เออ ถ้าเดี๋ยวมันบดแน่เนาะบดแน่เด็ดแน่ อ่า น้อง
ค่ะ เอาว่าอยู่จับกล้องไปใส่ในหน้า เนี่ยหน้ามันโตกว่าเก่าอยู่ อ่าแหละล่างมื้อนี่เลยก็พอ บัดมื้อเฮ็ดกินก็นอนกลางไปหาเด้ย
ธรรมดาแล้ว
หาวันก่อน
งานเฮางานล่างเด้ว่าบ่ได้งานเฮ็ดว่า มื้อเฮ็ดก็นอนอยู่ในเฮือนไปแล้ว เฮ็ดหยังขายเครื่องว่าเครื่องไม่ได้ขายก็ยัง โอ้จ้า
บ่นอะไร
วาดก่อนนะด้วย
มันจะบ่นทำเพื่อ
มีมังหอยเด้ มันอยู่ดีๆของมันกับท้องมัน
เห็นอยู่ว่าซั่นเห็นผู้น้องอยู่ ฝนสิตกห้ามเครื่องข่อยไปจักนี่เฮ้ย
ขนาดล่างยังได้ยังเห็นเลย
มามาพัดก่อนมันจะบ่เหม็นพัดถ้วยนี่มันมุน
บ่ได้จะนายอัน
ของ
พญาติข่อยตื่นเด้อฮะ
เป็นของมือได้นี่ไปเอาขยะได้จังเลย
เต้น มันเชื่อมาหลายอยู่กัน
เอาเอ้ย เอาจะไปหาไม่ดอก
เอาเฮ้ย
อืมมา
มานี่มันไฟเลยเด้นี่ ไป
ทำนี่ก็ จมอยู่ เดี๋ยวง่าย ง่ายซื้อ
เออมันเห็นที่ยากเลยเฮ้ย
ตัวไม่ในสไลด์
จะมาจะได้ชื่อเห็นที่ยากใช่สิ
อย่าตีกันนะเฮ้ย
มามานั่งสิ มาใส่ตะกร้า
เอา
ล่างใส่ตะกร้าสิ เออ
งานนี่ไม่ว่าเก็บดูได้งานเพียง บับบับเยอะ
ถ้าบริการกันมวนนะ
บอ
อยู่เพื่อนชื่อเขาโทรมา
น้อย
โทรมายังโทรมากัดกัน
อืมแต่ข่อยก็ล่างทีเดียวข่อยก็ได้แต่มันกัดกันบ่คัก
มวนแล้ว
บ่ม่วนเข้าใจ
ล่างแล้วก็นางมายอง
เอ้าเฮ้ย
ได้คือนั่น ขนาดขนาดอันที่ชื่อของเขายังโทรให้ให้เขาแต่ละมึง
โอ้ยเสียเรื่องหมูโทษทางคนที่ชื่อ
เอ้า
บ่อยชื่อนั่นไม่ได้
สั่งสั่งมันกับมันบ่เบิ่งเวลาเวลานะ มันบ่เบิ่งเวลาเวลาเบิ่งฝนฟ้าอากาศจังซี่ คิดได้เหรอโซ่
มันไม่ใช่
ขายป้านฝนตกก็
มัน มันก็เลยแบบ
โมงไปชื่อก็ได้เฮ้ยนี่มากับบริปิดเฮ้ย
กับฮู้ฮู้อยู่แต่ว่าชูเจ้าน่ะมันมันก็อยากแบบอยาก อยากโทรไปแล้วนะ
เอา
แค่กินชื่อมันนี่ก็ได้ฮะ
ก็ได้แต่ว่าป้าพิงยังมอบแต่แต่มื้อนี้ก็ได้นะอยู่ได้แต่ว่านี่ฮะ เออเจ้านี่
อืม
เงียบจะเบ้า เงียบโลดเห็นเงียบ จังไหนเพชรเขียวไทยเงียน
เห็นเขียวให้ได้ที่ไหนเราชิน
เพชรเขียวเจ้าเนี่ยเรียกหาไปหามาอยู่คงเขียวอันหัวอ้อมน้ำเดียนมาไปกระแทกหัน
เขาเพิ่นนะจ๊ะ
เห็นหัวไว้อยู่ข่อยบนมีหัวเลยข่อยก็ได้ขันเขียวก่อน
อัน อันหมูมีหัวแล้วมันเสียกินของง่าย
บ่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  เด้อจิเขาง่าย
เขามันค่าหัว เออหมูมีหัวง่าย การก็หึงนี่นี่ตกนี่ จานดี อาจจะใช่นะใช่จานแบบที่มันง่าย มันพอแตกอันนั้นจานตะกร้านึงกะ หิวเป็นแกนกุ้งไม่เหยียบได้ นักนะ
ให้ให้ไปชื่อเลย
ฮะ
ให้ชื่อมาไปได้เลย
ซื้อมาโชว์ชื่อแล้ว
โอ้
ไอ้ไอ้เพิ่นหูว่ามีถ้วยกินได้ ใส่นี่ก็ใส่ตัวสบายสบายนี่แหละ ย่านเบาเนาะ แต่ข่อยอยู่กรุงเทพข่อยซื้อถ้วยละยี่สิบบาท
โอ้ยบ้าบ่ เกิดราคาไปแข่งกันทั้งแตกไว้ทั้งนัก
นักกันนัก นักซองเดียวกะ ฮะ เออจานซักผ้าเล็กน้อย
ยังอยู่
แรงไงซื้อ
บอกตู้ตู้ชื่ออะไรเนี่ยโคตรเจ้าเนี่ย
แรงเราก็ไปอีก เออ เจ้าจะเอากับแรงแล้วซื้อมา หมดนักกระย่างมีคนที่โตกแหละ อืม นะ อ่า แรงแห้ง แห้งคือคืนนี่ บ้านนี่นะ ร่างแล้วสิไหวขะรองมือ
เออฉันบอก ช่วยครองอ้วนมือนี่
ทางพวงผูกแขนนางน้อย
มาเด้อ
มาเลย
อืม
ผูกแขน ใบดองแต่งงานเลย ผู้บ่าวอยู่อเมริกาพุ่น
หาเรื่องเขาเลยนะ
กระดองที่ร้อยล้านพุ่น คำนี่บ่อยากสิเว้าข้อนี่ขาดโลดเออ
แก แกไปก็ไม่ได้วะ เงินก็จะรู้มีหวังไว้วะ
จับเลย ไม่ใส่ยางนะ
วะ ได้ห้องเก็บเงินกูนะเห็นว่าห้องเก็บเงินนะพุ่น
บ่ได้อ้ายจะมาเฮ็ดไว้อีกเนาะผม
เออห้องเก็บเงิน
เผื่อมันออกดอก
ห้องเก็บ
เผื่อมันออกดอกได้
อืม
เฮ็ดไว้พู
โกดังไว้สิ
เอาดังไว้กัน
จับเริ่มคือบัด
เอาไปลงง่ายหรือว่าบัดนี้ได้อะไร
ยานี่ก็แตกเลยเฮ้ย เนาะ
มันเป็นมันเป็นมันการ ยางแข็งเลย เนี่ยผลไม้แล้วก็ไว้ได้ผลไม้ได้ อร่อยนะ ผลมาแล้ว
นั่นแล้วกันก็บ่ได้เนาะ คนนี่ก็ได้
ความเห็ดเป็นบน
บ่นะ คนเถียงกันบั่นมือบั่นเขาเฮ็ดหยังต้องมายามเขาก่อนเนาะ
ใช้ล่างได้แล้วมั้ง
บานเฮ้ย มาแล้วบัดนี้ มาแล้วเฮ้ย บันบันมาแล้วพุ่น เอ้ลงมาดังเงินเดี๋ยวเสียว
กลัวไปเลยกลัวไปเลย โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อเนาะหันฮู้
อืม อ้าวเฮ้ย
เอ้ย
อ้าวเฮ้ย
จบไปสั่งพยาบาทนี่ลูกกุ๊กกว่ามาเลยเนาะ
ไปมันว่าทุ่มนี่อะไร
ข้าวล่างข้าวโอ้ทางนั้น
ม่วนเฮ้ยนี่
อู้ ปาด
อ้าว
นักเลยได้นี่มานี่ โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อมาเตรียมสวยบวงไว้ ผูกแขนน้องเจนี่รับขวัญเนาะ ฮะ อ่าคือว่าอะไรเฮ้ยมีหมูกับไก่นี่แหละเนาะไก่ตาตูมมาจัก
เก่งเฮ็ดบ่เฮ้ย
แกงเฮ็ดติ <laughs> แกงเฮ็ดก็ได้เฮ้ยเนาะ
ไม่เนาะ
ซื้ออย่างกระแพงเนาะเออหน่อไม้ต้มจำแจว
เอาเฮ็ดมาซอยใส่เอาเฮ็ดมาต้มแต่กันเอามาม่าใส่
เสียงไอโฟนไปเฮ้ย ไม่อ้วนบ่ ไอโฟน เออของไอชินของผู้บ่าวเพิ่น
ของฉันเอามาเนี่ย
เออของเนื้อโล
ไม่สิ้นไก่โพดบ่น่ะ
เอ้ย
ป้าตกอยากหูได้นี่คงไอ้โพดได้บ่น่ะ
ไอโฟนนะเฮ้ย โอเคโอเคลาไปก่อนเด้อเนาะยันฟ้าเหลื่อมนะ <laughs> น้องวิวอ่ะ
ฮะ